นี่อื้อหืองามบ่นั้นฮะอื้อหือสวยมากเลยอืมงามเลยทุกคนมันคือบ่แม่นสีดำแบบดำขเมียมวะ
ถ้าว่าเจ้านั้นหาก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกัน อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องนอนฝัน แล้วก็คิดไปเอง คิดไปไกล อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้อง
กราบสบายดีทุกคนมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT เนาะเออเฮาบ่ได้มาคนเดียวเด้อมื้อนี้ จากที่ทุกคนเห็นคลิปเฮาไปหาแฟนเนาะขามานี่เฮาเอาแฟนมานำเลย
ฮัลโหล <laughs> สบายดี
เออ
สวัสดี
มื้อนี้เฮาสิมาหยังมื้อนี้
นี่เฮาสิมากิน
มากินหยังเออ
อืมเฮาสิมากินอันนี้
เออมากินพร้อมแล้วก็มา
<laughs> มา
แกะกล่อง unbox ครับทุกคน
อืม
มาเบิ่ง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 มีหยังให้เบิ่งเนาะเว้าหลายใจห่างนี่ทุกคนอันนี้บ่ฮู้เนาะมันเป็นหยังเขาบ่เป็นธงนะของบริษัทเนาะเออมื้อนี้เราก็ได้ หลังจากที่เรารอคอยมาแต่ต้นทุกคนนี่นี่มาเบิ่งกันว่ามีหยังนี่ทุกคนเราจะมาให้เบิ่งเนาะมันมีหยัง <laughs> รอคอยมาตั้งนาน
ได้มาแล้วก็ซื่อๆ
ได้มาแล้วหูฉี่เพื่อนที่
เอา
ประตูลมแห้งเลยนี่ทุกคนได้มาแล้วสีสวยไหมยังไม่ได้แกะเลยนะ
สีสวยอยู่
จอสีเขียวอยู่ปะวะถ้าจอเขียวเติมอยู่หมื่นห้าตายเลยครับเออนี่คนเขาจะมา
ลองเบิ่ง
unbox iPhone สิบสามเนาะเขาสั่งสิบสี่ไปแล้วมันได้ร้อยสิบแปดกิกเขาก็เลยบ่เอาเนาะก็เลยมีตัวนี้เลยก็เลยเอาตัวนี้ซะหาเงินได้มื้อหน้าจะเอาสิบสี่เอาตัวนี้มาใส่เวียกถ่ายคลิปงามๆทุกคนเบิ่งก่อนเนาะเออเนี่ยในในโทงก็มีนี่แล้วก็มีฟิล์มเนาะเพิ่นแถมฟิล์มให้นำใจดีนะแม่ค้าแล้วเราก็ได้ซื้อเคสหนึ่งสองแล้วก็สามอันนี้ตัวเพิ่นแถมเนี่ยสีดำแต่เก่าเขาเคยสั่งแล้วทุกคนแล้วมันมีสีเขียวเขาเป็นคนบ่มักสีเขียวบ่มักบ่มักแล้วบ่ได้หาอยู่ไสบ่มีเขาก็เลยจำใจต้องเอาตัวนี้อาจจะไปไส
เอากินน้ำก่อน
อืมไปได้ได้มาแล้วไปได้
ถามตัวเองนั่นแหละว่าแม่นของงู
เออแล้วก็ได้หัวอะแดปเตอร์ชาร์จนำทุกคนเนาะอันนี้เพิ่นก็แถมให้เนาะใจดีใจดีบ่ใจดีก็บ่จักแม่นสิว่าแหละ
ใจดีดีใจดิ
ใจดีแล้วก็ดีใจพร้อมนี่เราจะมาแกะกล่องนี่แหละทุกคนเพราะว่ามันบ่ได้แถมหัวสากมาให้เนาะทุกคนเนาะ
แกเป็นอยู่
เพิ่นก็เลยแถมมาให้มามาเบิ่งกันทุกคนการแกะ
สั่งมาหาบ่มีมาให้แต่ว่าเพิ่นเอาของในร้านให้
เออนี่ทุกคนมาฟังเสียงการแกะอยู่นี่
คือบ่เห็นอลันนำ
นี่ฟังเสียง
ติ๋ว
<laughs> ไม่มีเสียงเหี้ยอะไรเลยว่าครั้งแรกในชีวิตมาแกะไปเนี่ย
อืม
มาทวีโดยซื้อมือสองสิบสาม Pro Max แล้วก็เหีย นี่ อื้อหือ งามบ่นั้น ฮะ สวยมากเลย งามเลยทุกคนมันคือบ่แม่นสีดำแบบดำขมิ้นวะ
ดำเทาๆมั้ง
เป็นเทาๆเนาะ หางามอยู่บ่ล่ะ งามอยู่บ่
อือฮึ
ที่รักโอ้ย
ช่วยแล้ว
งามใช่ได้กับบ่เท่าที่รักเฮาดอก
อะไร อืม
โอ้โคตรงามเลยว่ะ มาฟังเสียงกันแกะ
ปิดไมค์เลยได้ ก็คือว่า
อืม
โอ้ย ยังสิปานนั้น
นี่คืออวดขึ้นยังเขา Fc มันใส่แล้วจักเออนี่ก็เป็นน้ำหักน้ำแห้งทุกคน แกะ
เหรอดิ
ติดฟิล์มกันเนาะจังเปิดเครื่องเนาะ เราจะมาติดฟิล์มกันนะทุกคนนี่ มันได้แต่
ในกล้องมันมีแต่สายสาก
มีแต่สายสากกับ อีกอย่างนึง
อหย่างอ๋อ
อันนี้จิ้มซิม
สี คือลายแบบนั้น
ของแท้อันนี้มีสติกเกอร์พร้อม เคยซื้อแต่ของจีนของก๊อปทุกคนบ่เคยซื้อของแท้เลย บ่เคยซื้อมือหนึ่งอ่ะเออ
เออเจ๊ทนจะซื้อมือหนึ่ง
มือหนึ่งที่แต่มันได้
อันนี้
บ่คัก
ยอบ่เคย
<laughs> บ่เคยเอาเงินตัวเองซื้อนะเขาจะยุ
อือฮึ
อันนี้ก็เงินเขาส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ เป็นหนี้ส่วนหนึ่ง <laughs> มามาติดฟิล์มกันทุกคน
สูตรไม่เยอะ
เห็นเขาจะบอก
ก็ถ่ายแต่โทรศัพท์
เอาถ่ายค่อยเนี้ยเลยจ้ะ
คือใน YouTube
อ่าเห็นข่อยนำ เราจะมาติดฟิล์มนะทุกคนนะ เอ้ามันก็มีเท่านี้หนึ่ง เออ นี่ แก้ว ใส่แล้วกันนี่นี่มานะในใน YouTube เขาเห็นแล้วต้องใส่นี่น้ำ <laughs> ใส่ตัวนี้ดีป่ะ
ฮัลโหลค่ะเนี่ย
ใส่ตัวนี้แหละ
อันนี้บริเทมเนาะเขาซื้อ
อันนี้บริเทมเนี่ยเขาซื้อเอาเนี่ย อยากแกะเย็นจังเลย นี่ สวยไหม งามบ่งาม มันจะคือแบบขาวๆนะมันบ่ได้ดำมืดขนาดนั้น ก็สวยอยู่เนาะเออเปิดเครื่องบ่ได้ครับเพราะแห้งนี้ หรือว่าเปิดมาจอเขียวอะตายเลยข่อย เปิดมาดู ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หลังจากที่รอให้มันขึ้นเนาะเฮาก็มี เอาลงก่อน นี่เด้ เราก็จะมาทาน พิซซ่า พิซซ่านะทุกคน เออเดมฮัลโหล เออมามาโทรศัพท์ข่อยย้ายเครื่องเลย เอ้า มาแล้วยังเห็นมันปะก่อน เอาไปสากก่อน
แทนที่เราซื้อโทรศัพท์ใหม่เราใส่ก่อนเลย
ไอ้บ่ต้องสากของแท้ เจ๊ยัง หนังเสืออยู่
เราไม่อินกับเธอ
ใช้สากคักเลยหนักเลย โคตรหนักเลย
โอ้สายสีนึง หัวสีนึง
เอาไปสากก่อนทุกคนแล้วเราจะมากินพิซซ่ากันนะอันนั้นอดบ่ได้ อดไปก่อนยึดมาก่อนนะ มาทุกคนแล้วก็มาจะมาแกะพิซซ่านะ เพราะว่าเอาโทรศัพท์ไปสากก่อน แล้วจึงสรุปคลิป ใน มาเปิดให้ทุกคนดูก่อนนะ พิซซ่าบูมียี่ห้อเนาะ วิ่ง เหี่ยป่ะวะ ขอให้เขาเพิ่มชีสให้ได้นี่ขอให้จะหมักชีส แมท มาได้ไหม เอาแม่นั่น
อืม เอาเลย
น้ำลายไหล ชีสมันก็ไปยืดแหงว่ะ เราสบายดีกล่องเขาแล้ว
อืม นะครับ
อ๋อสบายดีกล่องนะ บอกนะ
ทำไปเลย
สวัสดีดี
บ่นะโอ้
เอาสบายดีเด้อมา
บ่
มามามา
บ่
อีกบาทหนึ่ง
สบายดีอ่ะ
<laughs> มาทีรัก
บังคับแฮงเดี๋ยวนี้ นั่งใส่
นั่งในใจเขาก็ได้
เฮ้ย นั่งใส่เลย
นั่งนี่ นั่งกลางนะ
นั่งนี่
นี่
เอาน้ำคือบ่
ถือว่าเป็นการฉลองโทรศัพท์ใหม่นะทุกคนเนาะ
บ่มักบ่ อยากกินหน้าทะเล
อืม
ของค่อยบ่
อืมจ้ะ
โอ้ค่อยเข้าเฟซ ฮึ
กินบางที
ชิมดูจิ มันบ่
แซ่บอยู่
อืมอืมเอามันยืดมองใดให้ดิ
มันแถวหอดเลย
อืมหาแต่ถ่ายคลิป
นี่ราคาประมาณ แสน
เอ้าว่าเป็นเงินบาท
บอกบอกเงินกีบนี่แสนห้าสิบพันเนาะทุกคนเนาะแล้วเพิ่มชีสอีกสิบพัน เป็นแสนหกสิบ อืม
มาชนกัน
อืมลองโทรศัพท์อืม ต้องขอขอบใจ Fc ทุกคนเนาะที่เข้ามาสนับสนุนเราโดยการเบิ่งคลิปเรา บ่ข้ามโฆษณาเนาะเออ ขอบใจหลายๆทุกคน เพื่อจะได้เป็นการ เกิดหยัง มีเงินมาผ่อนโทรศัพท์ต่อเพราะผ่อนแล้วทุกคนเอาบ่ได้ซื้อซื้อสดนะ เขาซื้อมาเผื่อว่า จะได้ถ่ายคลิปงามๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะเออตะกี้เฮาก็ คลิปตรงงามเนี่ยเฮาก็ยืมโทรศัพท์ริต้าเนาะริต้าน้องก็อยากถ่ายเด้เขาจะไปญาติน้องถ่ายก็บ่ได้ มันให้เขาได้ซื้อเอง เอาของตัวเองถ่ายเนาะ บ่ได้ยืมน้องแล้ว บัดนี้เฮาจะไปไสมาไสกะมันก็ง่ายเรามีกล้องถ่ายได้ถ่ายกลางคืนก็ได้ กลางคืนมันก็แจ้ง จนเราจะย้ายข้อมูลเลยครับ จะลองถ่ายมันครับ คลิปต่อไปนี่คลิปต่อจากนี้ไปนะ มันจะเป็นภาพงามเบิดเนาะ ทุกคนจะบ่ได้เห็นแล้วอันภาพ มัวๆกล้องสั่นๆกระดกกระโดดจะบ่เห็นแล้วเนาะเออ ต้องขอบใจ Fc ทุกคนเด้อ กราบกราบกราบอีกบันหนึ่ง ขอบใจ Fc นะแม่
เจเด้อ
โอ้เท่านะ
คากินคากิน
เออมื้อหน้าค่อยซื้อให้เจ้าอีก
ขอบใจ Fc ทุกคน ที่เข้ามาซัพพอร์ตเฮาหั้นนะ
อืม โยกาบ่เบิ่งเออโยกาเบิ่งบ่ข้ามโฆษณาอืม
มื้อนี้แบบ เอ้า มื้อนี้แบบบ่ม่วนในโตปานใด
ไปหยัง
ค้าง พากันกินจนค้าง
จากคลิปตัวก่อนเนาะ ตอนเราไปงานแฟนเราเนาะพากันกินปอกกินเป็ดแล้วก็ดื่มนิดนึง ข้างว่าซั่น
อืม แม่เขาบอกกินบ่
เฮาถ่าโทรศัพท์มาประมาณ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งทำแม่นเฮาสั่งสิบสี่แต่พัดบ่ได้ครับ ล็อตมันมันผลิตบ่ทันเนาะเฮาบ่อยากถ่าแล้วเพราะว่ามันใกล้สิงานอลิสเลยเด้เฮาสิบ่มีแนวถ่าย เฮาสิไปซื้อ นำมันคนอื่นผัดมันแพงเกิน เขาเอามารีเซลนะทุกคนแพงเกินเฮาก็เลยบ่เอาเนาะ
กินบ่
คลิปทางก็ได้ก็ใช้ดีกัน ขอแต่จอบ่เขียวเนาะ อ่ะทุกคนพักกินก่อน แล้วจากจะมาสรุปคลิปนะจ๊ะ อ่าทุกคนตอนนี้เรากินอิ่มกันแล้วเนาะเออ ไปเดี๋ยวจะได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เลยทุกคนเนาะเพราะว่า เขาจะไปอัน โอนย้ายข้อมูลโทรศัพท์ก่อน มีหยังสิเว้าบ่ มีหยังเลย
มึนหัว
โทรศัพท์เครื่องเก่าเฮาใส่ละ นี่ ตัวนี้ ไอ เจ็ด เอาตัวนี้แหละถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแต่ละมื้อเนาะ ตัวนี้เขาสิให้แฟนเขาใช้บัดนี้เนาะเออเพิ่นก็นำมาย้อนว่าอยากได้โทรศัพท์นี่แหละ <laughs> บ่หยังดอก เออเนาะทุกคนขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเฮาจนจบเนาะเออแล้วก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮาหน่อยเนาะ แล้วก็เบิ่งคลิปให้เฮาแบบบ่ข้ามโฆษณาเนาะเฮาจะขอบใจหลายๆเพื่อจะได้มีเงินมา ผ่อนโทรศัพท์ต่อ <laughs> เออบางทีเราก็สิซื้อให้แฟนเฮานำเด้ เพิ่นตั้งช่องให้เพิ่นนำเด้เออ ว่ายังได้มีแต่กินอันนี้ ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมเฮา
อือฮึ
ขอบใจอีกครั้งขอบใจหลายๆ กราบขอบใจหลายๆคันบ่มีทุกคนก็บ่มีมื้อนี้เนาะเออคันทุกคนบ่เบิ่งเฮาก็บ่ บ่จักว่าสิถ่ายลงให้ไผเบิ่งเนาะเออขอบใจทุกคนหลายๆขอบใจขอบใจขอบใจ บาย
แม่